สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part นะครับ คอนเทนต์งานวันนี้นะครับจะเป็น อีซูซุ ดราก้อนอาย โฟร์ Wheel นะครับ แต่ว่าเคสของคันนี้คือเขาตั้งใจมาเปลี่ยนเฟืองท้าย แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่ใช้ โฟร์ ด้านหน้าแล้วนะครับ เพราะว่า แนะนำกันให้เข้าใจก่อนว่ารถ โฟร์ Wheel เนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนเฟืองท้ายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนลูกหน้ากับลูกหลังที่เป็นอัตราทดเดียวกันนะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะเวลาเราลงเกียร์โฟร์ปุ๊บเนี่ยล้อหน้าล้อหลังมันจะหมุนไม่เท่ากันจะเกิดอาการงัดกันนะครับ แต่ในเคสของคันนี้คุณลูกค้าเขาตัดสินใจที่จะตัดระบบก็เลย ตัดสินใจมาทดรอบเฟืองท้ายใหม่นะครับ เฟืองท้ายของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่อัตราทด สี่จุดหก นะครับ คือเดิมจะเป็นอัตราทดอยู่ที่ เก้า สาม เจ็ด เอยโทษทีครับ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว โฟร์ Wheel นะครับ จะมี แอล เอส ซี มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อัตราทดที่เราเลือกใช้นะครับ จะใช้เป็นอัตราทด สิบเอ็ด สี่ สาม นะครับ ซึ่งจะอยู่ในตัว ดีแมค Common Rail นะครับ หารออกมาเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ สาม จุด จะได้อยู่ที่ สามจุดเก้า นะครับ ของเดิมเป็น สี่จุดหก เนี่ยถอยมาเป็น สามจุดเก้า เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบอัตราทดแล้วเนี่ยผิดกันอยู่ประมาณจุดสี่เนี่ย เปรียบเสมือนได้เกียร์อีกประมาณ สอง เกียร์ครับ ครับผม นะครับ ตอนเวลาประกอบเนี่ยจะมีการตั้ง backlack ใหม่นะครับ ซึ่ง อีซูซุ เนี่ยจะตั้ง backlack ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าแผ่นชีมจะอยู่ที่ใต้ลูกปืนนะครับ ครับผมต้อง อัดลูกปืนออกมา แล้วก็จะมีชีมใต้ลูกปืนสามารถ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้นะครับ ว่าจะเอาชิดเอาห่างเท่าไหร่ขนาดไหนครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนการประกอบผมจะจะเคลียร์ลิงพื้นให้สะอาดที่สุดเท่าที่สะอาดได้นะครับ แล้วก็ ซีลกาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป เช็คน็อตอะไรให้เรียบร้อย ยังไงโอเค เดี๋ยวเราจากที่การตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองทดลองขับดูนะครับ ว่าผลจะตอบรับมันเป็นยังไง โอเค ลองติดตามชมดูครับ เร็วขึ้นเยอะเลย นี่เพิ่งเกียร์สามเอง
อ่ะไม่ยาวแล้ว
ใช่ สบายสบายเลยงานนี้เลย
วิ่งเนี่ย
คือรถแม่งเร็วขึ้นเยอะเลยพี่ ทีนี้ไม่แข็งกว่าละ อ๋อลงลง
สิบ
แล้วหกสิบหกแล้วพี่ หกสิบห้าแล้วอ่ะ อันนี้ยังไม่หกสิบเลย เมื่อกี้มันอ่อนกว่าห้าเนาะ
ใช่
อ่า พอร้อยหนึ่ง จี พี เอส เมื่อกี้เราขับรอบมันอยู่ประมาณ สองพันแปด
ใช่ใช่
สองพันแปดเกือบสามพันนะเมื่อกี้ร้อยหนึ่งอะ
ครับ
ที่เกียร์ห้านะ เช็คเฟืองท้ายไม่มีหอนไม่มีดังเลยมีแต่เสียงยางอย่างเดียวเลย
ลองขับสักร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงรอถึงแล้ว เนี่ยกำลังเหลือเฟือเลยพี่เห็นไหม
อืม
มาเลยนะเห็นไหม
สี่นะ
สี่พี่ สองพันแปดได้ร้อยสิบว่าเนี่ย น้ำปัดเพิ่งจะร้อยเดียวเอง
นะครับ
ใช่ไหมไม่แข็งกว่าเดิมประมาณสิบปีทีนี้เมื่อกี้อ่อนกว่าห้าใช่ไหมตอนนี้แข็งกว่าสิบเท่ากับได้ในรอบเท่าเดิมเราได้ความเร็วไปอีกสิบห้าพี่ ดูรถมันเร็วขึ้นเยอะเลย ร้อยยี่สิบพี่เนี่ยไม่ขึ้นร้อยสิบเอง
อืม
ใช่ไหม เนี่ยพี่ขึ้นเชียงใหม่พี่ก็อย่างเงี้ยความเร็วร้อยยี่รอบสามพันรอบเนี่ยบูทสิบสิบปอนด์เนี่ยคันเร่งก็ไม่ได้แตะเลยพี่
อ่า
เนี่ยจุ่มก็มาเนี่ยจุ่มก็มาเลยเนี่ย เนี่ยจุ่ม
ได้เลย
เนี่ยจุ่มก็พร้อมจะใช้มีใช้เลยอ่ะ โอเคนะพี่นะนี้ตอบโจทย์นะ เนี่ยแหละที่ต้องการนะ
แจ๋วพี่ นี่ก็ไหลไปเลย
ใช่ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราขับร้อยหนึ่งจะจะดูว่ารอบเราหายไปเยอะไหม ถอยเหลือร้อยนึงกันพอกินแล้วอีกร้อยหนึ่ง จี พี เอส ที่สองพันแปด ได้ร้อย สิบเก้า ร้อยหนึ่งที่สองพันห้าพี่
ใช่ใช่
รอบหายไปเกือบ เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้มันตีแล้วสองพันเก้ากับสามพันหายไปห้าร้อยรอบอ่ะพี่ เยอะนะ
เยอะเยอะ
เยอะห้าร้อยรอบสำหรับดีเซลเยอะนะพี่ จุ่มก็มีให้ใช้เลย นะ คนละเรื่องกันนะ
ไหลขึ้นแค่ร้อยสิบเอง
ใช่ไอ้นู้นจะไปร้อยยี่แล้วอะ แต่ทีนี้ที่ระวังอีกอย่างก็คือต้องจับความเร็วพี่
อ่า
<laughs> ไม่ใช่เฮ้ยยังไม่ถึงร้อยยี่อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่อ่า แต่ร้อยหนึ่ง จี พี เอส นี่ถ้าเทียบกับรถทั่วไปมันจะเท่ากับร้อยสิบนะพี่
อืม
นึกออกไหมถ้าร้อยหนึ่ง จี พี เอส เราเมื่อกี้ถ้าเกิดหน้าปัดที่เมื่อกี้มันก็เท่ากับร้อยร้อยห้าพี่
อืม
ใช่ไหมครับ เท่ากับความเร็ว สองพันห้าร้อย รอบความเร็วหน้าปัดของ อีซูซุ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ที่ สองพันห้าร้อย รอบ เพราะ จี พี เอส เท่าไหร่เราต้องบวกไปอีกห้าพี่ความแกอ่อนของมัน
รอบน้อยกว่าเดิม
ใช่ แต่ถ้าเป็นโตโยต้านี่บวกอีกสิบได้เลยพี่โตโยต้าไม่อ่อนกว่า
อืม
โตโยต้าเนี่ยน้ำปัดขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ จี พี เอส อ่อนกว่าสิบแข็งกว่าสิบอ่ะ
อืมครับ
ครับผม เนี่ยแล้วเวลา change เกียร์มันจะไม่ค่อยกระชากเครื่องเลย ของเก่าเวลา
อ่าฮะ
change แล้วมันจะกระชากเครื่อง อันนี้มันจะนิ่มกว่าเยอะนะ
นิ่มกว่าใช่ใช่
ใช่
สีมันจะอื้อ
ใช่ เนี้ยประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะพี่เนี่ยแล้วกำลังกำลังเนี่ยเร่งเนี่ยเหลือเฟือเลย เหมือนรถมันจะมันมีแรงเค้นมันก็จะแบบเนี่ย วิ่งดีเลยอะ เกียร์ห้าเบาๆเลย สมมติถ้าเกิดเราขับใช้งานชีวิตประจำวันเนี้ยขับร้อยหนึ่งเนี้ย
อ่าใช่ครับ
ก็สองพันห้าอย่างเงี้ยเนี่ยสองพันห้า เนียนๆเลยเงี้ย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเงี้ยนึกอยากแซงก็ได้แซงนะพี่นะ ปกติแล้วใช้ชีวิตจริงแล้วก็จะอยู่ประมาณเนี้ยแหละพี่แต่รอบมันไม่ค้างไง
ๆอือฮึ
เนี่ยเนี่ยยกแล้วรถมันไม่เบรกเลยนะของเก่ายกปุ๊บรถมันเบรก โอเคจบนะ ขึ้นลงขึ้นเนินดึงสี่ช่วยยังได้เลยนะ
อือฮึ
ของเก่าดึงสี่ทีนี่เครื่องลั่นเลย
นี่ตอนนี้ก็แบบกลางๆใช้งานได้
เนี่ย เนี่ยเนี่ยกำลังสวยๆเลยพี่ ร้อยหนึ่ง จี พี เอส ไปร้อยสิบแล้วพี่
อือฮะ
จี พี เอส ร้อยสิบเนี่ยถ้าเทียบกับ Camry คันนี้ต้องมีร้อยยี่แล้วพี่
อืม
นึกออกไหม เพราะโตโยต้าไม่จะอ่อนกว่า เราขับตามเขาร้อยเนี่ยข้างหน้าต้องมีร้อยสิบแล้ว
อ่าครับ
เหมือนกันพี่
ใช่
แต่ถ้าเกิดอย่างของพี่เดิมๆเงี้ยขับ โฟร์ wheel เงี้ยรถ โฟร์ wheel ตามตามหลักแล้วเขาก็ทำเพื่อให้มันมีกำลัง
อือฮึ
ตะกุยใช่ไหมพี่ เพราะเวลาวิ่งที่ธุรกันดารอ่ะเขาก็ไม่ได้ใช้ความเร็วขนาดนี้อยู่แล้วพี่ใช่ไหมครับเขาก็ต้องทดมาเอาใจกลุ่มลูกค้า
ใช่
segment นั้นเนี่ยพี่
ใช่ใช่
อ่าแต่ทีเนี้ยพอเรามาใช้งานอีกประเภทหนึ่งเฟืองที่เขาให้มามันก็ไม่ตอบโจทย์แล้วละ
ถูกครับ
เออ ถามว่าของเขาไม่ดีไหมไม่ใช่พี่แต่เขาออกแบบมาเพื่อการนั้น
เอามาใช้งานอีกแบบ
อ่า ใช่ จะให้เราไปลุยเอาเป็นเอาตายแบบนั้นมันสู้เฟืองเดิมได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้พี่อ่า
ใช่ใช่ครับ
เราก็ต้องทำใจได้อย่างเสียอย่าง ไม่งั้นรถรุ่นใหม่ๆมันจะมีหกเกียร์ออกมาทำไมอะพี่
ใช่ครับ
อ่าหกเกียร์ก็คือต้นออกเบาได้ แล้วปลายมีเกียร์หกให้ใช้อีกเกียร์หนึ่งอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
overdrive เป็นสองจังหวะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
ไปได้อีก
รอบมันก็จะต่ำลงไปอีกอะไรเงี้ยครับ พอห้าเกียร์พอทดต่ำมากๆ ต้นก็วิ่งไม่ออก
อือฮึ
อ่าแต่พอ อ่าทดเฟืองท้ายให้ต้นจะจัดออกดีปลายก็รอบเหลืออยากจะมีสักเกียร์อะไรเงี้ย
อือฮึ
รถรุ่นใหม่ๆเขาก็เลยตอบโจทย์ด้วยกันว่าอ่ะงั้นเป็นหกเกียร์ละกันอะไรเงี้ยอ่า
ยิ่งประหยัดขึ้นอีก
ใช่ยิ่งประหยัดขึ้นอีกใช่ คือตัวเครื่องอ่ะมันไม่ได้แรงขึ้นกว่ารถยุคเดิมเท่าไหร่หรอกพี่แต่หลักๆเลยมันเอาอัตราทดเกียร์มาช่วยพี่
ใช่ใช่
อัตราทดเกียร์อัตราทดเฟืองท้ายอะไรประมาณนี้พี่
อันนี้ช่วยได้เยอะมาก ช่วยได้เยอะมาก
ใช่ อย่างเบนซ์ บี เอ็ม ตัวใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแปดเกียร์เก้าเกียร์กันหมดแล้วพี่
โอ้
แต่ม้ามันแค่ร้อยกว่าตัวเองสองร้อยตัวเองพี่แต่มันไปกันฉิวเลยพี่ประหยัดอีกต่างหาก
โอ้
นั่นแหละ
พอแล้วครับพี่